สวัสดีครับ รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของวันนี้อยู่ที่อำเภองาว พาเพื่อนๆมา ดูการเทเสา สะพาน ทางรถไฟ ใช้เครนหิ้วปูนขึ้นไป ก็คือ การทำงาน นะครับก็จะได้เสาแต่ละต้นนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับใช้เวลานะครับต้องใช้เวลา นะครับ ปูนเข้าออกเข้าออก นะครับว่า จะเทเสร็จเทเสร็จ รอปูนแห้งขัดหน้าปูน ครับ มาละปูนมาละ ครับ ก็เป็นการทำงาน เป็นระบบนะครับเป็นระบบ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน คลิปก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับการทำงาน นะครับ แต่ละเสาแต่ละต้น แต่ละเพีย ภาษาช่างเขาก็เรียกเพียนะครับเพีย คือเสาต้นหนึ่งเขาเรียกเพียหนึ่งเพียสองเพียสามต้นสามต้นสี่อะไรก็ว่าไป นะครับ ก็พยายาม อัปเดตการทำงานให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตาม นะครับ ช่วงนี้เราอยู่อำเภองาวนะครับเป็นส่วนมากหน้างานเปิดใหม่ๆเลย ครับไกลๆนู้นก็แมคโครกำลังเปิดหน้างานอยู่นะครับ ส่วนมากเป็นเป็นดอยนะครับอำเภองาวเป็นดอย ครับนี่คือพาเพื่อนๆมา ชมการ เทเสานะครับ พร้อมด้วยบรรยากาศ จากน้องสุริ ครึ้มนะครับสบายๆวันนี้ คลิปก็จะเริ่มยาวไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อ สร้างสรรค์เพื่อความบันเทิงให้เพื่อนได้ชมกัน ขอบคุณแล้วครับที่ ติดตามที่กดแชร์ที่คอมเมนต์ กว่าจะได้เสาแต่ละต้นต้องใช้เวลานะครับ หลายวันนะครับกว่าจะเสร็จ ครับ ยิ่งเสาเยอะยิ่งใช้เวลานานนะครับ เพราะว่า ไม่ใช่ทางเรียบ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้พามาชม เทปูนสวัสดีครับ